โค้งสุดท้ายแล้วให้ซื้อสลับกันเอานะครับให้ไปสีโต้นี่แหละนะครับ ไม่ต้องเอาหลายเนาะ
อืม
คือให้ไปสีโต้ครับ ส่วนสูตรนี่นะครับ มันจะล่อง8เด่น4คือกัน เด่น4ล่อง8 ก็ล่องในที่6นะครับในสูตร7ตัวนี้ก็มี6มี1มาเข้าสูตรนี้คือกันนะครับ ก็มี8มี6มี1เด่น4เนาะ ก็ให้ซื้อ สลับกันนะครับ ตัวนี้คือ8 6 1นี่ นะครับ แล้วก็เขียนให้อีกตัวหนึ่งก็คือมี9มี6มี4เนาะ สลับกันเอานะครับ
ส่วนมากไม่จะมูมันได้หลายกว่า
ก็ให้หลายมันก็ สิหลายโพดนะครับให้ซื้อสลับกันเอามักตัวใดก็ซื้อตัวนั้นนะครับ กันมัก96 94ก็ซื้อสลับกันเอานะครับภายใน3ตัวนี้เนาะ ส่วน8 6 1นี่หรือว่า8668หรือ8118นี่ก็ให้ซื้อนะครับให้ซื้อสลับกันเอาคันบ่ซั่นก็เอา4เข้าไปใส่นะครับ4เข้าไปใส่แทน8ก็ได้เนาะ ซื้อ48อีกตัวหนึ่งเด้อผมยังไม่ได้เขียนไว้ มันต้องก็48เนี่ย อีกตัวหนึ่งขอฝากก็คือ48เนาะ48ภายใน3ตัวนี้ก็จะมี4เก้าเนาะให้ซื้อสลับกันเอานะครับกลับด้วยนะครับ สูตร7ตัวนั้นก็สิ มันทั้งหมดมันมี7ตัวเนาะแต่ผมก็ตัดมา ไว้ภายใน4ตัวนะครับ ก็มี1มี4มี6มี0นะครับ ก็ให้ซื้อสลับกันนะครับแต่ผมจะเขียนไปมันก็จะหลายโพดแต่ว่าผมเป็นพี่น้องมักก็ให้ซื้อสลับกันเอาแค่คู่สองคู่นะครับ โค้งสุดท้ายแล้ว
ตัวดีคืออะไรตา
ตัวดีนี่มันจะเป็นตัวตามตลอดนะครับ มันจะเป็นตัวตามเนาะ มันจะเป็นตัวตามมันได้กับตัวเด่นตัวรองนี่แหละ
อืม
มันจะทั้งตัวตามตัวดีตัวเด่นตัวรองอยู่ในนี้เนาะ ส่วนเลขวิ่งก็ให้4กับ6นะครับ4กับ6
เด็กวิ่งที่หลักๆอยู่แล้วนี่คือสี่
4มันเด่นตลอด4มันเด่นทั้งสองนะครับ
เด่น สี่
สูตร
กับหก
สองสูตรนี่มันตรงกันเนาะ
ครับ
แต่มันสิมีเลขอีกตัวหนึ่งเนาะ
ที่ทิ้งไม่ได้เลย
ที่ทิ้งบ่ได้เลยนะครับ395กับ 15เนาะ
หืม
สูตรที่ผมหาตัวเด่นตัวดีนี่ตัวเด่นตัวดีมันคือ1เนาะ ถ้าเศษ8นะครับถ้าเศษ8ส่วนมากเศษ8คือว่างวดที่แล้วเศษ8คือกันเนาะ มันจะออก395กับ15เนาะมันออกไปแล้วคือเศษ8 ประมาณงวดที่3ที่ผ่านมา3งวดที่ผ่านมานะ
อืม
เศษ8คือกันนะครับ มันก็ออก395ส่วนข้างล่างมันจะออก15เนาะ
อืม
ให้ระวังตัวนี้นำนะครับ
ระวังตัวนี้ด้วยบ่โอ้โยกไปโยกมา
ระวังตัวนี้ระวังตัวนี้ด้วยเออ
โอ้ไม่ชัด
บ่หลายตัวหรอกครับให้ไปหลายมันก็ติดมั่ว นะ
นี่
ให้บ่หลายเนาะครับเนาะ มันก็มี1มี4มี6มี0ให้ซื้อสลับกันเอาเนาะให้ซื้อสลับกันเอาครับบ่ให้หลายนะครับเนาะ1 2 3 4 5นี่แหละครับนี่แหละ
ครับ นี่เนาะ
นี่ก็คือมี8มี6มี1นะครับ
อืม
แล้วก็ซื้อตรงๆเลยนี่ก็คือเด่น4ร่อง8ก็ซื้อ48ก็เขียนไว้เนาะเขียนไว้ให้แล้ว
อ๋อ
แต่มันจะออกตรงมันออก48เลยนะครับสูตรนี้นะ แล้วก็ให้ไปนี่นะครับก็มักหลักเก่าแล้วก็มีตัวเด่นนะครับ คือ9 6 4เนาะ6นี่ผมว่ามันจะอยู่หลัก10ละ อาจจะเป็น6 4ไปสั่นแหละ
อืม
นะ แต่ว่าถ้าเศษ8เศษ8งวดใดมันสิออกมันสิมีนี่แหละครับมันเคยออก395ล่าง15
มันจะมาชุดนี้เลย
ผมยามมันสิมาตกเก่าผมก็เลยต้องให้ไว้นะครับตอนนี้ละครับนี่
นี่ชุดนี้อย่าลืมนะถ้าบอกว่า395
ครับ15นี่แหละ
ถ้ามันจะสลับตบหลังมานี่ใช่ไหมตา
อย่ามันตลบหลังมาอีก
395อย่าลืมกับ15ถ้ามันหลุดจากชุดนี้
อย่ามันรู้จากชุดนี้
มันจะ ถ้ามันหลุดจากชุดนี้นะตามเผื่อไว้ให้เลย มันมาชุดตัวรองแน่นอน
ชุดตัวรองมัน
ตัวรองคือ8บ่
ไม่395กับ
395 ตัวนี้
395 กับ 15 อ่า
15 ใช่
เพราะว่าเบิ่งเขียนแล้วนะครับ
อืม
อืม
มันออก
อืม
ไป538เนาะ
อืม
โอ้ปากกาก็บ่ออก คือ538นี่นะครับ มันตั้ง538แล้วมันสิได้นี่นะครับมันเคยออกนะครับ มันเคยออก395ข้างล่างมันจะออก15มันมีหรอกครับงวดหนึ่งที่สองงวดสามงวดที่ผ่านมานี่แหละ
อืม
ก็เลย
เขียนกันไว้
ให้เพื่อไว้กั้นไว้นะครับให้กั้นไว้
นี่สรุปแล้ว
ให้กั้นไว้
ตัวกันนี่อย่าลืมเด้อ395 15เพิ่นว่าแม่นบอกแม่
บ่หลายนะครับแต่แค่นี้มานี่นะครับอันที่เขียนมั่วไปหลายมันก็บ่อันนี้นะครับ
ครับนี่ให้เด่นๆเลยนี่
โค้งสุดท้าย
สุดท้ายแล้วนี่ นี่ใครบอกว่าลุงใจจับคู่วินให้นี่ชัดๆแล้วนี่เออ
ตัวนี้คือตัวเด่นตัวนี้คือตัวร่องนะครับ
ใช่ ใช่นี่ละ
ตัวนี้มีร่องทางมีดีตามนะนี่ก็ร่องนี่ก็ร่องนี่ก็ดีตัวดีนะครับ
ครับ
ซื้อตรงๆจังซี่สลับกันเอาเด้อครับเด้อ
อืม
สลับกันเอาไปกลับนะครับ ตัวนี้ก็ให้ไปใน4โตนะครับ7 โตนี่
อืม
คือให้1ให้4ให้6ให้0นะครับให้ซื้อกลับเอานะครับ
อืม
มักตัวใดให้ซื้อกลับเอานะครับ
แค่นี้เอง
แค่นี้ครับ
แต่ใครสนใจที่ช่วยลุงใจก็ติดต่อมาหลังไมค์เดี๋ยวแอดมินจะลงเลขที่บัญชีไว้ให้ละกันนะครับ สำหรับ ในส่วนของถุงหน้าท้องลุงใจนะครับ
FC ทุกท่านที่ได้นะครับได้
ติดตาม
ติดตามนะครับกับผมมาตลอดแล้วก็ให้ ปัจจัยที่ช่วยเหลือค่าถุงหน้าท้องนะครับ
ก็ขอบคุณไปทางนี้เลย
ก็ต้องขอขอบคุณไปทั้งนี่แหละครับ
อืม
ทั้งช่อง คนเชื่อนะครับกับ
อืม คนสุรินทร์ทีวี
คนสุรินทร์ทีวีนะครับ
อืม
ขอ ฝากเลขนะครับโค้งสุดท้ายให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับได้ไป
คิดพิจารณาเนาะ
พิจารณานะครับรับชมพิจารณานะครับขันมักก็ซื้อบ่มักก็อย่าซื้อนะครับมันก็มีตัวถือตัวบ่ถือนะครับเนาะ
อืม
ครับอย่างคือจังหวัดมันก็เป็นไปบ่ได้นะครับ
ครับ
ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเนาะสุดท้ายนี่ก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงมาปกปักรักสมรักษานะครับผู้ที่ติดตามนะครับ ที่ติดตามอยู่ในขณะนี้นะครับหรือว่าติดตาม ไอ้ ซุมือนะครับที่เพิ่นติดตามมาตลอดนะครับแล้วก็ผู้เพิ่นที่ได้ช่วยเหลือผมนะครับขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงปกปักรักสมนะครับรักษาคุ้มครองทุกท่านครับขอให้ จงให้สำเร็จในหน้าที่และการงานนะครับก็ขอให้ร่ำๆรวยๆเฮงๆนะครับมีมาสุขุทุกคน
ครับ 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 หลายๆท่านก็ขอให้ลุงใจหายไวๆเช่นกันครับสุขภาพแข็งแรงเหมือนกันครับทางช่องก็ขอขอบคุณลุงใจเหมือนกันครับ
ครับ